สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายแฟนคลับ เอฟ ซี ครับวันนี้จารย์หลอยมาครับสลับขนส่งหน่อย มากับขนส่งหน่อยครับลูกๆมาลูกมา พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งตลาดนี่ยังก็ครับนี่ครับ ตลาดดงละเนียงอำเภอห้วยเม็กเนาะแม่เนาะอำเภอห้วยเม็กนะครับ วันนี้มีของป่า อุ้ยเห็ดไข่ มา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 ตากล้องพามาเบิ่งเห็ดไข่ เห็ดไข่เห็ดไข่ อันนี้เห็ดปวกบ่แม่นี่
อันนี้เห็ดเท่าแม่นเห็ดไข่
โอ้นี่เห็ดเห่าเนาะตัวนี้เนาะ เห็ดละโงกมาพี่กล้องมาพี่ใกล้ เอออันนี้ยังว่าแม่เนาะแม่
เห็ดเท่า
อันนี้เห็ดปวกอ๋อโถ
กับปวก
เออ อันนี้เห็ดเห็ดละโงก ป๊าดโถครับครับครับพี่น้องอันนี้คือตลาดของป่า ก่อนสิฮอดอำเภอห้วยเม็กพี่น้อง
ดงละแหนง
นะครับ ดงละแหนงเนาะ
โซกินข้าว
จ้าป๊าดโถ
จ้า แหนง
ดงละแหนง อันนี้เห็ดละโงกหาเองบ่แม่หรือจังได
อันนี้เพิ่นซื้อแม่นี่เก็บเอ้งแม่
โอ หมายถึงว่าเฮาหาหลายๆคน
ทั้งแม่ขายเบิดแล้วแม่น
หาหลายๆคนล่ะเอามาร่วมขายหม่องเดียวเนาะแม่เนาะ โอ้
ใช่หนูก็ไปเก็บเองนี่
ไปเก็บเองบ่แม่
จ้า
นี่บ่น้ำปลาน้ำหยังเฮานี่บ่
แม่นพี่ค่ะพี่พี่อันนี้น้องจ้าอัน้นี้
โอ้ทั้งพี่เนาะโอ
ยายนี่มืออาชีพเก็บ
น้อง
จ้าจ้า
เห็ด
ได้ล่ะ
อืม
เอ้า
อ่ะไปจังไดตากล้องมาต้องพี่บัดนี้
ไอ้หยัง
ตามมาตามมา
เอา ตัวง่ายโต๊ะมือทั้งลูก เนาะ
ตลาดคึกคืน
ก็สิพอในพอสิยำก็ท่าน
นะครับพี่น้องมานี่หน่อยๆมานี่มานี่ ตลาดคึกคืน
ตอนที่เลยพอแพงเลย
มกยังครับเนี่ยแม่ ผมมกแม่เป้งเอาตัวนี้เป็นมกบ่แม่เลย
เอา
นี่ก็ยังว่าหน่อยๆนะแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับลูกพี่โอ้
โอ้ยอย่าเพิ่งทายลูกกันนะ
ยมันผู้ไหนอ่ะ มันผู้ไหนลูกพี่ตัวนี้
อาจารย์ร้อยผ้าเลาะตัวนี่
ครับผม
เอาทายลูกกัน
พากันมารอผ้าลูกๆน้องๆมารอ
บ่ได้ไปอยู่น้ำสาวน้อยนะเต้
ป้าขึ้นเพชรลำเพิ่นปีนี้
โอ้น้ำมันน้ำพยาบาล
แมน ครับผมมาเป็นลำเพิ่นปีนี้ละ
อัน อันรีสอร์ทเจ้าเจ้าเฮ็ดดีก็เข้าไป
ที่สอดน้อยผมกับเอาไว้ผมคือเก่า
โอ้ยจำเสียงแล้วถอดทางลูกกันนะ
ครับผม มาพี่น้องพ่อพอดีอ้ายเพิ่นเป็น เอฟ ซี ตั้งแต่อยู่สาวหน่อย
โอ้ยถ้าสาวหน่อยจานร้อยผ้าเลาะ
ครับ เอาเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปสักครู่หนึ่งพาพี่น้องมาลองของป่า
เออดีแล้วครับดีแล้ว
สิไปอำเภอคำม่วง
อืม เยี่ยมเลยครับ
ขอบคุณครับ
พ่อนี่เป็นติดตามได้เนี่ยอ้ายติดตามอยู่
ขอบคุณครับผม
อัน คนขับรถลุงโจพ่อยังยังเกาะ
พญาลี่พญาลี่
พ่อยังรี่
ครับ
พ่อยังรี่ ผ้าลุงโจไปยามเจ้าตอนรถหุ้นใด
ครับ แมนแมนครับแมน
เออ ตะกี้รถเจ้าเสียวี่เนาะ
แมนครับแมน
บัดนี้เปลี่ยนมาเป็นอีซู
จ้า ไปละใส่ขั้นนี้แล้ว
ครับผมโอ้ดีแล้วโอ้เปลี่ยนเลยแล้ว
ครับ
ครับผมขอเจริญรุ่งเรืองเด้อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมมีแฟนเพจหลายๆ
ขอบคุณครับผม
ให้มันได้ละได้แสนคือเพิ่นแสนซับคือเพิ่น
ครับผมตอนนี้ได้แสนแสนสองแสนสามแล้วได้โลแล้วได้โลแล้ว
บ่ ที่ตามเจ้าตั้งแต่
ครับ
น้ำพยารีคนละ
ครับผม
โอเคโอเคครับผม
ขอบคุณครับไปพี่น้องเข้าไปต่อครับขอบคุณครับไป
ครับผมเดินทางปลอดภัยเด้อ โอ้ยจัดร้อยผ้าละ
พาพี่น้องมารออุ้ยมายังระบาดนี่ ป๊าดภาพยนตร์ภาพยนตร์
ตลก
ป๊า ด ยืนกินจังสิเลยบ่ครับเนี่ย
แม่นค่ะจำเปเลยค่ะ
ปาดเบิ่งพี่น้องครับเนี่ยตากล้องเขาสู้มึงคักๆเลยเนี่ยสุดยอดเลย
อันนี้จะ
หนังนี่คือต้มแล้ว
แมนค่ะนี่เป็นขาจ้องเอ็นแก้ว
พร้อมรับประทาน อันนี้คือเป็นหนังเสียนหนังเข้มเนาะ
หนังหนังควายแห้งค่ะ
อุ้ย มัดละร้อยมั้งไง
แม่นค่ะมันอร่อยอันนั้นหาสิบค่ะ
นั่น อ๋อเธอพี่น้องหนัง
จ้ะ
ปาดปาดปาด
อันนี้ให้ชิมค่ะชิมได้
โอ้ตัวนี้ให้ซิม
แม่นค่ะ
โอ้ยมือกับบ่ได้ล่าง นี่เพิ่นให้ซิม
อันนี้ค่ะเช็ดชูค่ะ
โอ้เดี๋ยวขออนุญาตจิตสูตรแตะจังหน่อยเพราะว่าอุ้มหมาหน่อยเอาเอาหมาหน่อยอุ้มไปซะเจ้า
อันนี้จะเป็นหนังมันค่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตซิม
จำเปเลยค่ะแซ่บๆแม่นค่ะจำเจียวเลยกลมอำลำแซ่บ
จำปีเพิ่นให้ซิมได้ครับพี่น้องครับ เจียวเฮ็ดเอง
แม่นค่ะเจียวเพียเจียวขม
แม่ค้าเป็นตาหักกระดาษพี่น้องนะครับซิมเลยซิมเลยแล้วป่ะ
ค่ะชิมได้ค่ะ
อือหือ
นุ่มดีแล้วค่ะต้มเปื่อยแล้ว
อร่อย
เอาไปก้อยต้มยำต้มแซ่บแกงโลละร้อยเดียวค่ะครึ่งโลห้าสิบค่ะ
มันขายยังไงครับเนี่ย โลละร้อยเดียว เอาไปเจ้าไหนเอาหาสิบบาทไม่หาสิบบาท
จ้าได้ค่ะ
จะไปตอนนั้นพ่อใหญ่เอ็ดหน่อย ผมใส่หลัง เพื่อเพิ่นได้แกงใช่บ้าง
แม่นค่ะไปย่ำก็ได้ค่ะไปก้อย
ห้าสิบบาทได้บางหลายพี่น้อง
แถมให้หกขีดเลย
โอ้ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปให้พ่อใหญ่เอ็ดหน่อยเพราะว่าสิไปแวะหาลูกชายอยู่อำเภอคำม่วง นะครับ แสดงว่ามันกับพ่อไก่ได้พี่น้องกันผู้ใดจะได้สั่งมาได้ส่งได้นะครับนี่ก็ส่งได้
มีจ้ามีราคาส่งค่ะ
อ่าราคาส่งได้นะครับคันพี่น้องจะได้นะครับจะร้อยส่งให้ได้นะครับหนังลวก ขอบคุณครับ นี่เห็นบ่ได้บักหลายเลย
มีส่งออนไลน์ค่ะ
จ้าเพิ่นมีส่งออนไลน์พร้อม ไปเดินกันต่อเรา โอ้ยที่โปมใหญ่บาดเนี่ย ปาด
ได้ค่ะ
มันคือตัวใหญ่แต่จี้โปมไหม ขุดเองมั้แม่
แมงกิบตุ้มเลี้ยงค่ะ
จี้โปมเลี้ยงโอ้เจ้าไหนจึงเลี้ยงได้จี้โปมบัดเนี่ย เกิดดักแดดเนี่ยเพราะว่านี่มันกินใบมอน แต่ในที่มันกินหนังนี่สิดิ
ใบไม้ใบไหลธรรมชาติจ้า
ซ้ำโปมือจานร้อยเลยพี่น้องขออนุญาตด้วยครับเด้อ
จ้า
ซ้ำโปมือเลยพี่น้องอ้าวโธ่
ชิมได้ค่ะ
จี้โปมใหญ่เพิ่นทอดเรียบร้อยซิมได้เพิ่นว่า ย่างไปไสเพิ่นให้ซิมอย่างเดียวอยู่นี่ อันนี้กระแตน ตะกแตนนะครับถ้ามีกระหนังคือกัน
จ้าน้ำต้มอะไรจำได้แซ่บๆ
จำปีอีเมลแล้วว่าจำปี
กินได้ชิมได้
ป้าของหลายแห่งอันนี้บักไข่ผำป้ายี่สิบบาทพ่อแม่นี่ โอ้เอ้ย ขอโทษหลายๆลืมมึงเปิดแล้วแม่เราเสียหายข้อคนละ <laughs> จ้าจ้า บักไข่ผำเศร้าบาท บ่แม่นว่าเบอร์ยี่สิบบ่แม่นเลยอันนี้คือราคายี่สิบบาทบักไข่ผำในผู้ใดเคยกินนี่สิฮู้รสชาติ นะครับ มันสิเป็นคือจังเท่าเป็นหยังๆสิเนาะ บักไข่ผำนะครับ อันนี้ก็มีที่ตลาด อันนี้ไม่ไกลจากสำนักงานเพชรลำเพลินเท่าไหร่นะครับพี่น้องเดินทางมาบ่แต่ได้ฮอดย่างตลาดเฮาเลี้ยวซ้ายมา ไปทางอำเภอห้วยเม็กนะครับก่อนสิขึ้นไปสะพานเทพสุดานะครับที่นี่อยู่ตลาดกลางป่า มันไหม มันไม่มันก็แกบ่เศร้ามือหมดแล้วตัวนี้นะครับไม่ทั่วปาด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 
พอค่ะ
อูดปืดปาดปีดปูดปาด ข่อยเห็นแต่อยู่บ้านข่อยไม่อยู่นี่มันหลายแต่เห็ด
บ้านเจ้าอยู่บ้านไหน
อยู่เขมราฐอุบลแม่
เออ
เห็ดเพาะพี่น้องมาบ่อยอยู่นี่แหละอยู่บ้านข่อยเบิดเลยได้แม่
เออ
เบิดแล้วอยู่บ้านนั่นบ่มีแล้ว อันนี้ยังมีเลยครับพี่น้องเห็ดเพาะ
อันนี้มันออกเลย
อยู่เขมราฐครับอ่าของปลาริมโขงนี่เบิดแล้วแต่ว่าอยู่นี่ยังมี อันนี้ยังคือสีแดงๆเลยเห็ดเพาะปลายบ่
บ่เฮ็ดพอหนังหรอกแต่ว่ามันอันอันนี้มันดินอันสร้างมาแตมุกดาหาร
เห็ดเพาะหนัง อ๋ออันนี้คือดินดำอันนี้ดินแดงเนาะ
จ้า
นี่พี่น้องครับดินดำมาเบิ่งดินแดงครับ
อันนี้อันอันนี้อันมาแตมุกดาหารดินดำอันนี้อัน ไอ้กาฬสินธุ์ดินแดง
อันนี้กาฬสินธุ์ดินแดง
จ้า
เห็ดเห็ดเพาะกาฬสินธุ์
โคกโคก จ้ามันดินแดง
ดินแดงโลเท่าไหร่แม่เนี่ย
อันโลละสองร้อย
โลละสองร้อยเห็ดเพาะหนัง
เฮ็ดพอหนัง
โอ้ถือกว่าทั้งบ้านผมเฮี้ยงดินี่
จ้า
ทั้งบ้านผมโลละสี่ร้อยพุ่นนี่
อืม
สี่ร้อยห้าร้อยพุ่นนี่อันนี้ดิ
ราคาเดียวกัน
ดินดำนี่ดิ ราคาเดียวกัน เห็ดเพาะกิโลละสองร้อยพี่น้อง อันนี้เพิ่นว่ามาจากมุก ตัวนี้มาจากกาฬสินธุ์บ้านเฮานะครับ โอ้อีหลอกทั้งสิ อีหลอกอีหลอกอีพุก เอาให้แม่เพิ่นย่างก่อนก็ได้
ขอหนังอ่อนไม่แกงนะคะเด้อ
อีหลอกอีหลอก อีพุกอีหลอก อันนี้อีหลอกเนาะคันนี้พุกใหญ่เนาะ นี่ครับอีหลอก ก็ จ้า
ขอหนังอ่อนไม่แกง
อ๋อโถของหลายอีหลีพี่น้องครับผู้ใดได้ผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับอยากซื้อของปลาตรงมานี่เลยพี่น้องบ่ต้องไปตลาดหม่องไหนอยู่นี่หลายแห้งนะครับการันตีเลยพี่น้องพูดนะสดหอดผุนเลย นะครับกบหน้านี่ก็มีมีหอดกบหน้า นะครับอันนี้ยังอันนี้
ขอหนังอ่อนไม่แกงเลยค่ะเด้อ
จักจันมันบ่
คนละสามร้อยจ้า
โอ้นางจักจัน
ได้เบิ่งได้
นางจักจันพี่น้องนี่เพิ่นทอดนี่โอ้ครับครับ
ซื้อมาแกง
ทอดแล้วเนาะครับเนาะ
ทอดแล้ว
อันนี้ห้างมิม ห้างมิมห้างมิม ดอกกระเจียว บักหอยต้มหน่อไม้โอ้มีหลายแนวพี่น้องอันนี้เห็ดเห็ดธรรมศาสตร์ เห็ดปัญหาเองอันนี้มันเห็ดน้ำหมากเห็ดกอ นะครับ แม่ค้าหาเองบ่โอ้แม่ค้าหาเอง อ้าวเพิ่งงามแต่เห็ดละโงกตัว
จะเครื่องโลด
เห็ดน้ำหมากเห็ดกอ อันนี้เห็ดละโงกอันนี้เห็ดผึ้ง นะครับอืม แม่เปลี่ยนไข่มดแดงยังมีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ยังมีอยู่ครับแม่เปลี่ยนไข่มดแดงยังมีอยู่ งามเนาะ ก้อย นี่ห้างมิมใหญ่เห็นแล้วบาด นี่ห้างมิมใหญ่ด่างบักใหญ่เลย ปาดใส่ละขนส่งหน่อยไปทางไหนละเฮา ได้ยังไงล่ะพ่อแอน
ใส่บักถั่วเอาอัน เจ้าเฮ็ดกินเป็นบ่ไข่ผำ
บักไข่ผำข่อยบ่เคยเฮ็ดจักเที่ย
เฮ็ดบ่เป็น ก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
เออแต่ลาบเท่าข่อยก็ยังบ่ค่อยถนัดปานนั้น
ได้เท่าได้อยู่ ไข่ผำบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเอาเจ้าซื้อร้านไหน
อันนี้ข่อยสิเอาไปให้พ่อใหญ่เอ็ดน้อย
เอ็ดน้อย
พูน ให้พ่อใหญ่
ซื้อร้านซื้อร้านเด่นบ่
เออสิไปตอนเพิ่นพ่อได้แกงใส่ผักขี้เหล็ก
อืม
ถ้าคุณมีหยังแน่ถ้าคุณ
เออคือกันนี่ล่ะ
เอาคือกันป้าสนะอวยกลับสะเท่ากันว่าคือกันโอ้เฮ็ดพอมันเฮ็ดไว้ถุงละโลถุงละโล
จ้าอร่อยเดียว
จ้าร้อยเดียวก็มีเครื่องโลบ่ครับร้อยหนึง มันกิโลละสองร้อยครับพี่น้องอยู่นี่อยู่บ้านข่อยหาเทื่อ สองร้อยกิโลละสองร้อยครับสองร้อยเออ ร้อยห้าสิบ เห็ดเพาะหนังอันนี้ไฟเนี่ย อ๋อเห็ดเพาะฝ่ายนี่กิโลละสองร้อย นะครับดอกใหญ่ๆก็อ่อนเนาะ เห็ดเพาะฝ่ายกิโลละสองร้อยบัดใดอ่ะเห็ดเพาะหนังเนี่ยกิโลละสองร้อยห้าสิบเพิ่นว่า โอ้สี่ร้อย เอาละครับพี่น้องขออนุญาตบอกไม่เห็ดเพาะฝ่ายนี่สองร้อยเห็ดเพาะหนังนี่สี่ร้อยเนาะซ้ำกันอยู่สันกับอยู่บ้าน จ้า ซ้ำกันซ้ำกันราคาเดียวกันแสดงว่าแต่ว่าเห็ดเพาะฝ่ายยังอ่อนเนี่ย
อ่อน
แต่ว่าล่างนี่
เนี่ย
ถูถู
บ่ถูง่ายแล้วเอาใส่ของสลักสลักสลักข้าวเดียว
โอ้ผักเนาะของปลาหลายอยู่นี่ แต่ว่านี่นี่หนังนี่ มาตามมาเฮ้าให้ลูกไส้ถือกล้องให้มานี่พี่น้องเลยคู่แฝดคู่แฝดถือกล้องให้ หมายถึงว่าตัวนี้นี่ไหม นี่ครับพี่น้องสร้างส่งให้ได้เด้นี่
แม่นบ่
ส่งออนไลน์ได้คือกันแนวนี่ ใส่อัน ใส่กล่องโฟมอัดน้ำแข็งใส่กล่องโฟมอัดน้ำแข็งได้
แม่นค่ะ พี่น้องนะครับไลฟ์สดบ่นี่
ปั่นเป็นคลิป
มันเป็นทีมกันเลยบ่ได้ถ่าย
ไปโอเคแล้วเนาะ พ่ออัน ให้พี่น้องหอมปากหอมคอคลิปนี้ก็จะเอาซ้ำนี่แหละนะครับผมขอบคุณหลายๆพี่น้องลูกไส้ถือกล่องให้
เลยครับ
นะครับแน่เห็นบ่คู่แฝดจันลอย วันนี้พาพาไปเลาะ จ้าเฮ็ดปวกเจ้าอยากบ่
เอาบ่
อยากก็เอาข่อยเฮ็ดบ่เป็นโอ้ข่อยเฮ็ดอันบ่อยากได้ว่าแต่ล่างให้ข่อย
ล้างง่ายค่ะ งามดี
ประคานขูดขา
เฮ็ดปวกคนส่งเพิ่นอยากได้
ขูดง่ายค่ะซ้ำใดหนีข้าวเดียว
แกงละร้อยใส่หน่อไม้ส้มน้ำก็แซ่บเลยแหละ
ประคาน ประคานขูดขา
บ่
ล้างง่ายก็เห็ด
ก็จะ
พวกเห็ดร่วม
มันบ่มีผู้เฮ็ด
เอาแล้วแต่เจ้า อ่ะโอเคเนาะคลิปนี้เอาไว้สำนีก่อนก็แล้วกันพี่น้องนะครับเดี๋ยวจังใดสิเดินทางไป หาลูกชายก่อนนะครับแล้วก็สิไปเบิ่งปลาเหียงน้ำพาลูกๆพาน้องๆไปเที่ยวนะครับโอเคครับขอบคุณครับไปแล้ว